ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ เจ็ดพันห้า เย่จงฉวนและเย่ช้างมินสองพ่อลูก รู้สึกอยู่ท่ามกลางลมหนาวไม่หนาวเหน็บ แต่ภายในใจกลับอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว เมื่อเทียบใบหน้าสดใสและเปล่งปลั่งของสองสามีภรรยาแซ่กู้ จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม สองบิดาและบุตรีภายในใจไม่กล้าตำหนิเย่เฉิน เพราะพวกเขารู้ดี ทั้งหมดเป็นผลจากการกระทำของตนเองหลังจากเชิญทุกคนเข้าบ้าน เย่จงฉวนรีบพูดกับเย่ช้างมินว่า ช้างมิน คุณไปชงชามา ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลารับประทานอาหาร ฉันและเยียนจงกับเฉินเออจะนั่งดื่มชาพูดคุยกัน เย่ช้างมินยังจะกล้าประพฤติตนเป็นคุณหนูใหญ่อีกต่อไปได้อย่างไร ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มเช่นเดียวกับพนักงานเสิร์ฟมืออาชีพ กล่าวรับคำด้วยความเคารพอ่อนน้อม พ่อ โปรดรอสักครู่ฉันจะไปเตรียมชุดชาและใบชา จากนั้นเธอขอตัวไปทำงานอย่างขยันขันแข็ง เย่ช้างมินไม่กล้าคาดหวังเย่เฉินจะมอบยาเม็ดฟื้นชีพให้เธอ แต่ภายในใจมีความคิดคลุมเครือ นั่นคือนับจากนี้ เธอจะใช้ทุกโอกาสแสดงความเป็นมิตรทำตัวอ่อนแอให้เย่เฉินเห็น หากเขาประทับใจ ต่อไปในอนาคตอาจเมตตามอบยาเม็ดสักเม็ดหรือครึ่งเม็ดแก่เธอ หลินหวานชิวคิดว่าเย่ช้างมินเป็นอาหญิงเย่เฉินตนเองไม่อาจปล่อยให้เธอทำงานเพียงลำพัง ดังนั้นรีบกระซิบบอกกู้ชิวอี้ที่นั่งอยู่ด้านข้าง นานๆ คุณไปช่วยอาหญิงของคุณ กู้ชิวอี้พยักหน้าอย่างรวดเร็ว ได้ แม่ ฉันไปเดี๋ยวนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ เย่ช้างมินรีบห้ามเธอทันที พูดด้วยรอยยิ้ม อายาหนานๆ คุณเป็นแขก จะให้คุณทำงานได้อย่างไร คุณอยู่พูดคุยกับพ่อแม่และปู่เย่ของคุณ เรื่องงานให้อาหญิงจัดการคนเดียวก็พอ พูดจบ เธอฉีกยิ้มรีบพูดกับเย่เฉิน เฉินเออ คุณนั่งลงคุยกับหนานหนานให้ดี เย่เฉินพยักหน้าช้าๆ คิดอยู่ในใจ อาหญิงปัจจุบันแตกต่างจากก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง เย่ช้างมินแม้อายุไม่น้อย แต่ชอบทำตัวเป็นเฒ่าทาริกา การแสดงออกยิ่งกว่าคนหนุ่มสาวทั่วไป ที่มองเห็นเวลานี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิง เรียกได้ว่ากลายเป็นคนละคน ในฐานะเจ้าภาพ เย่จงชวนเชื้อเชิญทุกคนนั่งบนโซฟา หลังจากทุกคนนั่งลง เขาทอดถอนใจพูดกับกู้เยียนจง เยียนจง หากคุณอยู่ว่างไม่มีอะไรทำ ให้มาพูดคุยกับฉันที่นี่บ่อยๆ ฉันเป็นคนแก่อยู่บ้านตัวคนเดียว รู้สึกเบื่ออยากหาคนมาพูดคุย กู้เยียนจงพูดด้วยความเคารพ ไม่มีปัญหาลุงเย่ พวกเราตอนนี้อยู่ว่าง อีกทั้งนานๆกลับมาเตรียมฉลองปีใหม่ หากคุณเบื่อ พวกเราสามคนจะมาเยี่ยมคุณบ่อยๆ เย่จงชวนมีสีหน้ายินดี พยักหน้าพร้อมรอยยิ้มตื่นเต้น พูดว่า คงดีมากหากครอบครัวพวกคุณสามคนมาเยี่ยมฉันที่นี่บ่อยๆ ตอนนี้คนส่วนใหญ่ในตระกูลเย่อยู่เฝ้าสุสานที่เขาเย่หลิง ฉันอายุมากไม่สะดวกจะขึ้นเขาไปพบพวกเขา วันธรรมดาจึงรู้สึกเหงามาก พูดจบ เขามองเย่เฉินที่นั่งด้านข้าง ถอนหายใจพูดว่า ที่จริงฉันหวังให้เฉินเอออยู่ในเยียนจริงนานอีกสักหน่อย ทุกครั้งที่มามักรีบร้อนกลับไป อยากให้เขามาอยู่พูดคุยกับคนแก่อย่างฉันนานๆ กลับไม่มีโอกาสเช่นนี้ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย ไม่เอ่ยปากพูดอะไรออกมา ท้ายที่สุดตนเองเวลานี้เป็นคนมีครอบครัว และครอบครัวตัวเองพำนักอยู่ในจินหลิง แน่นอนไม่อยากอยู่ร่วมวงสนทนาครั้งนี้ ไม่เช่นนั้นหากพูดคุยเรื่องแม่นหมายกับกู้ชิวอี้ ตนเองต้องตกอยู่ในสถานการณ์อึดอัดอีกครั้ง เวลานี้กู้ชิวอี้ยิ้มพลางกล่าวว่า ปู่เย่ พี่เย่เฉินแต่ละวันมีเรื่องต้องจัดการมากมาย อาจไม่มีเวลามาอยู่กับคุณ โปรดวางใจ อีกไม่นานฉันจะออกจากวงการบันเทิงกลายเป็นคนว่างงาน ฉันจะมาหาคุณบ่อยๆแน่นอน เยี่ยมมาก เย่จงชวนสีหน้ายินดี เขาชอบกู้ชิวอี้มาก มองดูเธอเติบโตตั้งแต่ยังเป็นทารก ยิ่งกว่านั้น ช่วงหลายปีที่ไม่มีใครทราบเย่เฉินอยู่ที่ไหน แม้แต่ตนเองยังหมดหวังเลิกติดตามเย่เฉิน แต่กู้ชิวอี้ไม่เคยยอมแพ้ เธอเป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆ แต่มีความรักและภักดีต่อหลานชายตนเอง ในฐานะปู่ เขาย่อมรู้สึกยินดีและขอบคุณไปพร้อมกัน ที่สำคัญกว่า คณะวังว่านหลงโจมตีภูเขาเย่หลิง ตระกูลกู้รู้ตัวดีตระกูลเย่ไม่อาจต่อต้านได้ แต่พวกเขายืนหยัดเคียงข้างตระกูลเย่บนภูเขาเย่หลิง มิตรภาพเช่นนี้มีค่าหลายพันตำลึงทอง นายผู้เฒ่ารู้ดี เขาไม่สามารถตัดสินใจแทนเย่เฉิน มิฉะนั้นเขาคงบังคับให้เย่เฉินแต่งงานกับกู้ชิวอี้โดยเร็วที่สุด เย่เฉินอยู่บ้านครอบครัวกู้มอบยาเม็ดฟื้นชีพให้สองสามีภรรยา สิ่งนี้ทำให้ทั้งคู่รู้สึกละอายใจไม่คิดพูดเรื่องแม่นหมายต่อหน้านายผู้เฒ่า ทำให้เย่เฉินไม่รู้สึกถูกบีบคั้นมากนัก คนรู้สึกสบายใจไม่น้อย บทที่ เจ็ดพันหก เวลานี้อาหญิงเย่ช้างมินเตรียมชุดชาและใบชาเสร็จเรียบร้อย ชงชาจินจุนเหมยคุณภาพชั้นยอดให้ทุกคนด้วยตัวเอง ทุกคนดื่มชาพูดคุยกัน หัวข้อการสนทนาไม่ได้พัฒนาสู่ประเด็นการแม่นหมาย นอกจากกังวลใจเรื่องสัญญาการแต่งงาน นายผู้เฒ่ายังกังวลสถานการณ์เรื่องผู้ชิงหุ้ย ดังนั้นเขาสอบถามเย่เฉินถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องบางประการ เย่เฉินตอบอย่างรวบรัด จากนั้นนึกถึงถังซื่อไห่ ถามเขาว่า ปู่ มีข่าวคราวเกี่ยวกับพ่อบ้านทั้งบ้างไหม ไม่มีแม้แต่น้อย เย่จงชวนตอบพลางถอนหายใจ ตั้งแต่ตอนนั้นซื่อไห่ดูเหมือนจะสาบสูญหายไปจากโลกนี้ฉันพยายามตามหาร่องรอยของเขาหลากหลายวิธีแต่จนบัดนี้ไม่มีข่าวคราวใดเย่เฉินรู้สึกเศร้าใจถอนหายใจพูดว่าฉันไม่รู้พ่อบ้านทั้งมีความลับอะไรที่บอกไม่ได้ถึงจากไปโดยไม่บอกลาแต่เชื่อว่าเขาไม่มีเจตนาร้ายต่อฉันหรือตระกูลเย่กู้เยียนจงที่นั่งอยู่ด้านข้างถามด้วยสีหน้าสงสัยซื่อไห่เหตุใดต้องจากไปหากพูดตามเหตุผลเวลานี้เฉินเออต้องการคนช่วยเหลือเขาทำงานให้ตระกูลเย่มานานรู้สถานการณ์ของตระกูลเย่อย่างดีนอกจากนี้หลายปีที่ผ่านมาเขาจัดการธุรกิจของตระกูลเย่อย่างเป็นระเบียบพูดตามตรงฉันตระหนักถึงความสามารถและนิสัยของเขาหากเขาไม่จากไปจะต้องเป็นมือขวาของเฉินเอ๋อเป็นผู้ช่วยเหลือที่มีบทบาทสำคัญมากไม่มีเหตุผลที่เขาจะจากไปโดยไม่กล่าวลาถึงกับซ่อนตัวมิดชิดไม่ให้ผู้คนหาพบเย่เฉินพยักหน้ากล่าวสีหน้าคอรุ่นคิดฉันรู้สึกอยู่เสมอแม้พ่อบ้านถังจะอยู่ตระกูลเย่มานานทำงานอย่างขยันขันแข็งแต่เขาไม่ได้รับใช้ตระกูลเย่โดยตรงกู้เยียนจงถามด้วยความสงสัยเฉินเอ๋อคุณพูดเช่นนี้หมายความอย่างไรเย่เฉินกล่าวว่าก่อนหน้านี้จู่ๆอัลบั้มรูปของพ่อฉันปรากฏขึ้นเหมือนพ่อบ้านถังตั้งใจอยากให้ฉันพบเห็นเบาะแสบางอย่างตั้งแต่นั้นเขาก็หายตัวไปหากเขาทำงานให้ตระกูลเย่ก็ไม่จำเป็นต้องหายตัวไปเช่นนี้แต่หากเขาทำงานให้พ่อของฉันเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ที่พ่อของฉันจะคิดคำนวณล่วงหน้านานถึงยี่สิบปีต้องมีคนคอยออกคำสั่งให้เขาทำเช่นนี้กู้เยียนจงถามด้วยความงุนงงหากพ่อบ้านถังเป็นเครื่องมือของผู้อื่นซ่อนตัวไว้นานหลายปีเหตุใดไม่ปกปิดตัวเองต่อไปเมื่อตั้งใจหายตัวไปโดยไม่กล่าวลาไม่เท่ากับเปิดเผยตัวเองหรือเย่เฉินได้แต่ทอดถอนใจมีเรื่องหลายเรื่องเขาไม่สามารถอธิบายให้กู้เยียนจงทราบโดยละเอียดได้ตัวอย่างง่ายที่สุดที่เขาไม่อาจบอกผู้ใดคือกู้เยียนจงไม่รู้ว่าเขามีความสามารถล้วงลึกทางจิตวิทยาสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดผู้คนและสืบค้นความจริงจากความคิดผู้คนได้ง่ายดายสาเหตุที่ถังซื่อหายจากไปกระทันหันหลังอัลบั้มรูปปรากฏขึ้นน่าจะเพราะเขากลัวตนเองจะใช้วิธีนี้ค้นหาความลับที่ไม่อาจบอกได้เขาเองน่ารู้ว่าไม่สามารถต้านทานการล้วงลึกทางจิตวิทยาของตนเองดังนั้นเขาจึงหายตัวไปเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนี้โดยสิ้นเชิงเย่จงชวนถามเย่เฉินเวลานี้เฉินเอ๋อคุณคิดว่าควรจัดกำลังคนค้นหาทั่วโลกเพื่อตามหาพ่อบ้านถังหรือไม่ตอนนี้คุณยังมีแบบจำลอง เอ ไอ เมื่อรวมทั้งสองทางเข้าด้วยกันไม่น่าจะยากเกินไปจะค้นหาที่อยู่ของพ่อบ้านถังเย่เฉินโบกมือตอบว่าช่างเถอะฉันคิดว่าพ่อบ้านถังไม่มีเจตนาร้ายต่อฉันแต่เพราะเขามีความลับที่เขาคิดว่าไม่อาจบอกฉันได้เมื่อเป็นเช่นนี้ฉันคิดว่าไม่จำเป็นต้องขุดคุยความลับเหล่านี้